สวัสดีครับ madutarot วันนี้เรามาทายดวงของท่านที่เกิดลัคนาราศีเมษหรือราศีเมษในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ไพ่ที่ได้ออกมานะครับ ใบที่หนึ่งได้ ราชินีถือดาบ ใบที่สองได้ ไพ่ The Emperor จักรพรรดินะครับ เป็นไพ่ประจำตัวราศีเมษด้วยนะฮะ ใบที่สามได้ไพ่ เจ็ดเหรียญอ่าชาวเมษเป็นยังไงครับในเรื่องของการงานเนี่ยยอมรับเลยว่าชาวเมษเนี่ยไพ่เมเจอร์ตัวเนี้ยนะคือ The Emperor เนี่ย ท่านที่เป็นชาวเมษเนี่ยมีโอกาสได้รับบทบาทหน้าที่เกี่ยวกับการเป็นผู้นำหัวหน้าหน่วยงานหรือเอ่อ เจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามที่จะต้องเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับมีสภาวะที่เรียกว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับคนที่มีความรู้ความสามารถมีความเก่งแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มีความเข้มงวดมีความดื้อรั้นมีความเป็นอีโก้มีความเป็นตัวของตัวเองสูงพอสมควรนะครับจากไพ่เนี่ยจะเป็นเพศหญิงนะแต่ก็บางทีอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะครับท่านจะต้องเกี่ยวข้องกับคนลักษณะนี้ฉะนั้นเนี่ยความสามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการเนี่ยท่านจะต้อง นำมาใช้อย่างเต็มที่เลยนะฮะอาจจะเจอคนดื้อบ้างรั้นบ้างแต่จริงๆเขาเป็นคนเก่งนะครับก็พยายามปรับตัวทำงานร่วมกับเขาบางอย่างอาจจะต้อง ไม่ตัวไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาแนวคิดของคนที่เกี่ยวข้องเข้ามาผสมผสานกันนะครับได้ไพ่เกี่ยวกับ การเงินที่เป็นเจ็ดเหรียญนะครับงานอะไรก็ตามที่เราทำแล้วต้องใช้ระยะเวลาต้องใช้ความอดทน มีโอกาสประสบความสำเร็จสิ่งที่เคยอดทนทำมาก่อนตั้งแต่ปลายปี สองห้าหกห้า เนี่ยจะเริ่มเห็นผลชัดเจนในต้นปี สองห้าหกหก นี้นะครับมีโอกาสในเรื่องของความสำเร็จที่ เราเนี่ยทำนะแต่อาจจะไม่ได้มุ่งหวังมากมันกลับประสบความสำเร็จกว่าที่คิดนะครับสำหรับชาวเมษนะแล้วก็อย่าลืมนะครับพยายามลด บทบาท ลดความต้องการของตัวเองหรืออำนาจหน้าที่ที่ตัวเองแบบอยากให้เป็นอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราลดลงมานิดนึงแล้วก็ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างมากขึ้นนะครับการงานดีมากเลยแต่ต้องอดทนนะครับส่วนการเงินเนี่ยได้ไพ่ เจ็ดเหรียญเนี่ยอาจจะไม่หวือหวามากแต่มันจะดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดีขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะแล้วก็ มีเคล็ดลับนิดนึงก็คือ เรื่องการเงินเนี่ย มันมีบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วมันจะได้เงินอ่ะมันกลับจะ ได้เงิน เกินกว่าที่คิดนะครับก็ลองดูนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษหรือลัคนาราศีเมษในการทายของเรานั้นอยากให้เน้นลัคนาเป็นหลักนะครับถ้ามีโอกาสก็ลองผูกดวงดู ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ